บ้าง
ครับ ประเด็นราคาอ้อยฤดูกาลผลิตใหม่เนี่ยปี 2568/69 ซึ่งจะเริ่มฤดูกาลตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม
อืม
2568 โดยประมาณนะครับ อย่างที่คำถามที่ท่านถามคือราคาแนวโน้มตกต่ำ
ครับ
ที่ตกต่ำเนี่ยก็เพราะว่าราคาน้ำตาลในตลาดโลก ซึ่งน้ำตาลส่วนใหญ่เลยต้องขายส่งออกเนี่ยมีตกต่ำมาก
อืม อืม
นะครับ โดยประมาณการที่เราเห็นเนี่ยถ้าตามที่
ครับ
ระเบียบกฎเกณฑ์กำหนดเนี่ยเราน่าจะออกมาที่ประมาณ สักตันละ 900 บาท
ครับ
บวกลบนิดหน่อยเพราะราคายังไม่นิ่งนะครับ
อืม ครับ
ก็เกษตรกรชาวไร่กันเนี่ยก็รู้สึกลำบากใจเพราะว่า
อืม
ตัวต้นทุนการปลูกเนี่ยจากการสำรวจทั่วประเทศเนี่ยออกมาที่ตันละประมาณ
อืม
1,350 กว่าบาท
ครับ
นะครับแต่เมื่อราคาออกมาต่ำเนี่ยเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยก็อาจจะขาดทุน
อืม อืม
ถ้าเราดูจากสถิติการช่วยเหลือจากภาครัฐที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็ช่วยเหลือให้เราคุ้มทุนมีกำไรขึ้นมาบ้าง
อืม
ปีนี้เนี่ย ผู้แทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยก็เรียกร้อง ในคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องในหลายตัวเลขแหละ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เรียกร้องกันที่
อืม
ช่วยเหลือราคาอ้อยตกต่ำเนี่ยตันละ200 บาท
อืม
นะครับส่วนเรื่องการช่วยเหลืออ้อยสดก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่ง
ครับ
นะครับ ในส่วนของตันละ200 บาทที่จะมาเนี่ยเราก็มอง2ส่วนเกี่ยวข้องกันก็คือ
อืม
ภาครัฐจะสนับสนุนเท่าไหร่
อืม
5,000 ล้าน 10,000 ล้าน
อืม
นะครับส่วนที่ขาดเนี่ยเราก็เรียกร้องให้ปรับเพิ่มราคาน้ำตาลทรายขายภายในประเทศ
อืม
กิโลกรัมละประมาณสัก5 บาท
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหมาะสมที่พิจารณาร่วมกัน
ครับครับ
ถ้า5 บาทเนี่ยเราก็จะได้เงินปีหนึ่งประมาณ10,000 ล้าน
อืม
นะครับถึง 12,000 ล้าน
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็เอามาช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่ได้ตันละ200 บาทเนี่ย
อืม
ร่วมกับงบประมาณแผ่นดินด้วยเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะผ่านวิกฤตปีนี้ไปได้
อืมอืมครับแล้วอย่างพื้นที่ที่สุรินทร์นะที่ท่านมาเห็นเนี่ย
ครับ
มันมีช่องทางในการที่จะช่วยเหลือยังไงเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของชายแดนในห้วงที่ผ่านมาด้วย
มีประเด็นที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยร้องเรียนผมมาว่าพื้นที่ปลูกอ้อยชายแดนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ระเบิด
อืม
นะที่ยังไม่ระเบิดอยู่ในไร่อ้อยจำนวนมาก
ครับ อาครับ
นะครับจะบริหารจัดการกันอย่างไรนะครับ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากนะครับเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ได้มีหนังสือส่งถึงเราและ
อืม ครับ
ร้องเรียนมาว่าให้ภาครัฐเนี่ยหาทางช่วยเหลือแก้ไขกัน
ครับ
เบื้องต้นเนี่ย อาจจะ ป้องกันความเสี่ยงให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยว่า ในพื้นที่อ้อยในเขตชายแดนที่สงสัยว่าจะมีระเบิด ซุกซ่อนไว้หรือระเบิดที่ตกลงมาแล้วยังไม่แตกนี่นะ
อืม ครับ
อาจจะใช้วิธีการเผาอ้อย
อืม อืม
เพื่อให้ระเบิดเนี่ยมันทำลายตัวมันเองซะก่อนแล้วเกษตรกรชาวอ้อยค่อยเข้าไปตัดอ้อย
ครับ อืม
ก็จะขอร้องทางภาคราชการว่าอาจจะเป็นอ้อยที่ยกเว้น
อืม
ที่เป็นอ้อยไฟไหม้แล้วไม่ตัดราคาแล้วก็ให้ช่วยเหลือ
อืม อืม ครับ
เหมือนกับอ้อยสดปกติได้นะครับนี่เป็นความ
อืม
ต้องการของเกษตรกรชาวไร่เหมือนกับ
อืม
ชาวไร่อ้อยในเขตปราจีนที่ช้างเข้ามาทำลาย
อืม
นะครับเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็เดือดร้อนก็ใช้วิธีการเผาอ้อย
ครับ
ก็จะขอว่าอ้อยที่เผานั้นเนี่ยให้ตีเป็นเหมือนอ้อยสดไม่ถูกตัดราคา
อืม ครับ
และก็ให้ได้รับการช่วยเหลือตันละ200แบบที่เราเรียกร้องเหมือนกับอ้อยสดนะครับ
อืม อืม ครับอืม
ก็จะทำให้ชาวอ้อยเนี่ย
อืม
บรรเทา
อืม
ไม่ใช่บรรเทาราคาอย่างเดียวนะครับบรรเทา ความเสี่ยงที่จะ
อืม
โดนระเบิดขาขาดตายอย่างนี้นะครับผม
ครับอืม อืม ครับ
ครับ
ครับในฐานะที่ท่านอยู่ในแวดวงของ เกษตรกรชาวไร่อ้อยมาเนี่ย
ครับครับ
มีสิ่งที่เห็นนะฮะอยากจะฝากอะไรไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่ทำไร่อ้อยด้วย
ครับ ครับเขาจริงอยากจะฝากทุกส่วนงานนะครับ คือ ถ้าเรา ศึกษาเปรียบเทียบ การทำไร่อ้อยกับประเทศจีนก็ตามประเทศบราซิลก็ตามหรือประเทศอินเดียก็ตามเนี่ยนะ คือเราก็จะเห็นว่า อย่างประเทศจีนเนี่ยภาครัฐเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังในการดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับจัดหาแหล่งน้ำให้จัดหาปุ๋ยราคาถูกให้
อืม ครับ
จัดหารถบรรทุกให้
อืม
นะในการทำอาชีพชาวไร่อ้อยนะครับหรืออินเดียเนี่ย
อืม
รัฐบาลเองเวลาราคาตกต่ำเนี่ยรัฐบาลก็จะใช้กลไกราคาน้ำตาลในประเทศปรับเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือราคาอ้อยให้สูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับบราซิลใช้นโยบายราคา
อืม
เอทานอลเอาอ้อยแบบผลิตเอทานอลปีนี้บราซิลที่ว่าแน่ๆเนี่ยราคาตกต่ำเนี่ย
ครับ อืม
รัฐบาลบราซิลเนี่ยยังเอาเงินมาช่วยราคาอ้อยตรงๆตันละ3ดอลลาร์
อืม ครับ
ก็ประมาณตันละ100บาทนี่นะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบกันทั้งหมดเนี่ยความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยอาจจะด้อยกว่าเขาอย่างเช่นของบราซิลเนี่ย
อืม
อ้อย1ตันเขาทำน้ำตาลได้160กิโล
ครับ
ปีนี้แย่หน่อยได้159เนี่ยเขาเถียงกันเป็นเอาเป็นเอาตาย
อืม ครับ
แต่ของเราเนี่ยยังไม่ถึง110กิโลเลย
อืม
นะไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราสามารถพัฒนา ประสิทธิภาพการผลิตนะเพิ่มผลผลิตต่อไร่เพิ่มความหวานของอ้อย
อืม ครับ
เพิ่มความสามารถของโรงงานในการสกัดน้ำอ้อยสัก10กิโล20กิโลเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เกษตรกรชาวไร่เนี่ยยกระดับการช่วยเหลือได้ซึ่งเป็นการช่วยเหลือกันทุกฝ่ายนะ
อืม ครับ
ภาครัฐก็ต้องช่วย
อืม
หาปัจจัยการผลิตราคาถูกนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกรชาวไร่เพิ่มผลิตต่อไร่
อืมอืม
เพิ่มความหวานต่ออ้อย1ตันนะครับโรงงานเองก็ปรับปรุงเครื่องจักรให้ได้น้ำตาลเยอะๆนะครับก็จะทำให้เกษตรกรชาวไร่ซึ่งเป็นพืชตัวเดียวที่เหลืออยู่ในขณะนี้
ครับ อืม
ที่เป็นพืชไร่ที่เป็นเศรษฐกิจรากหญ้าที่จะกระจายรายได้สู่ชนบทนี่นะ ที่ถ้าประคับประคองไม่ได้เนี่ยเราผ่านวิกฤตได้เนี่ยอุตสาหกรรมอ้อยก็จะเจริญเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด
อืม โอเคครับขอบคุณมากครับ